ต่อจากวันนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุลธิดาชวนกุลนะคะ พบกันในวันนี้อย่างที่เราได้เห็นกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยโพลก็ออกมาเยอะมากจนดูกันแทบไม่หวาดไม่ไหว แต่ว่าส่วนหนึ่งที่เราได้เห็นนะคะแม้ว่าทางคุณอิงหรือเพื่อไทยเนี่ยจะมีคะแนนที่มาเป็นอันดับหนึ่งแต่กลายเป็นว่าในเปอร์เซ็นต์นั้นนะคะมีความนิยมที่ลดลงนะ เลยมีการเอาไปถามกับคุณอิงว่าเอ๊ะจะเกี่ยวกับการที่ไม่ชัดเจนเรื่องของการจะจับมือกับใครไม่จับมือกับใครหรือเปล่านะคะแล้วคุณอิงก็ได้มีการประกาศไปซึ่งก็ถูกมองว่ายังไม่มีความชัดเจนอยู่ดีสำหรับบางคนนะแต่บางคนก็บอกว่ามันก็ชัดเจนแล้วไงว่าเขาไม่ชอบการรัฐประหารเพราะฉะนั้นเขาคงไม่ไปจับมือกับคณะรัฐประหารนะแน่นอนค่ะการโฟกัสเนี่ยก็คือเพื่อไทยกับพลังประชารัฐจะจับมือกันไหม หลังจากที่คุณอิงได้ให้สัมภาษณ์หรือแถลงข่าวออกไปปรากฏลุงป้อมเนี่ยก็ออกจดหมายมาอีกหนึ่งฉบับซึ่งจดหมายฉบับนี้เนี่ยเดิมทีเขาจะไม่มีแล้วนะคะบอกว่าเป็นฉบับสุดท้ายแต่ออกมาอีกครั้งหนึ่งเป็นฉบับที่9นะคะ หัวข้อเรื่องเนี่ย ก็คือจะจัดตั้งรัฐบาลอย่างไรและบอกว่าเดี๋ยวให้ติดตามรอดูฉบับที่10ด้วยจะมาเล่าข้อเท็จจริงว่าเราจะได้ชัยชนะที่ไม่ต้องร้าวฉานนั้นเป็นอย่างไรนะคะซึ่งแน่นอนพูดถึงเรื่องของการจับมือจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะคะต้องพูดคุยกันเลยกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิภาณหรือว่าพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
ครับสวัสดีครับ
ทำไม เรื่องการจับมือกับใครไม่จับมือกับใครมันถึงกลายเป็นประเด็นและกลายเป็นสิ่งที่พรรคการเมืองต้องประกาศในเมื่อถ้าเราย้อนไปดูในอดีตเนี่ย ปกติเขาก็ต้องรอผลการเลือกตั้งออกมาก่อนไหมคะ แล้วเขาก็ค่อยมาว่ากันว่าเขาจะจับมือกับใครไม่จับมือกับใคร
มันเป็นบรรยากาศก่อนการเลือกตั้ง นะฮะ เมื่อพรรคเพื่อไทยประกาศจะแลนสไลด์ คนที่สู้กับเขา ก็ต้องพยายามทำให้เขาไม่แลนสไลด์ เอาว่าตั้งแต่ก้าวไกลลงมาเลยแล้วกัน
ค่ะ
นะทุกฝ่ายที่ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยทำทุกอย่างเพื่อให้เพื่อไทยไม่แลนสไลด์ นะอะไรก็ได้ นะความขยันขันแข็งที่ออกไปหาเสียงกันอย่างขมักเขม้นของพรรคก้าวไกลก็ดี การใช้จ่าย ศัตราวุธทั้งหลายแหละของพรรคการเมืองซึ่งไม่มี ความนิยมหรือได้ไม่มีกระแสหนุนเนื่องก็ดี นะทั้งหมดเนี่ย ก็เหมือนเรือมันก็วันนี้มีเรือเป็นเรือใบแล้วกัน
ค่ะ
เพราะมันวิ่งด้วยลม
อืม
นะก็คือกระแส
อ่า
นะ พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่มีลมพัดแรงมาก
อืม
นะเพราะนั้นเขาก็ไปฉิว
อืม
พรรคก้าวไกลก็มีลมหนุนเหมือนกัน
ค่ะ
นะ พอถามไปถึงอีกพรรคที่เหลือล่ะ ถ้าพูดตามบรรยากาศของการทำโพล
ลมไม่ค่อยมี
ก็คือไม่มีกระแสหนุนเลย
เออค่ะ
นะ พอไม่มีกระแสหนุนก็ต้องใช้ฝีพายเลยจำนวนคน
อืมอืม
นะ ในยุคเรือใบไม่มีเครื่องยนต์เนี่ยก็ใช้ฝีกำลังพาย
ค่ะ
ภูมิใจไทยก็เอาโหนคนพายเรือ แบบแข็งแรงมาก มาเข้าประจำหมด
ร่างกายกำยำ
แข็งแรงหมด นะส่วนเรือที่เล็กๆลงไปกว่านั้นก็ จำแจมจำแจมกันไปนะใหญ่ๆก็เท่านั้นแหละ นะ พอมาถึงตรงจุดนี้เสร็จ พอดึงพรรคเพื่อไทยลงมาให้ได้
อืม
ต่ำ เขาก็จะการรัฐบาลผสมมันก็จะจัดคนที่มีส่วนจะเข้าไปผสมก็จะมีโอกาสมากขึ้น
อือฮึ
เพราะพรรคเพื่อไทยจะไม่มีโอกาสเลือกมากอย่างเก่า
อืม
นะแต่เขาข้ามแลนด์สไลด์ไปเลย310ตรงนี้เขามีสิทธิ์เลือกมากมาย นะหรือไม่เลือกใครเลยก็ได้เพราะเมื่อเขาไป310อย่างว่า ก้าวไกลได้มา50 70รวมแล้ว400เขาประกาศเป็นรัฐบาลพรรคเดียวยังได้เลยโดยมีก้าวไกล เป็นฝ่ายค้าน แบบสนับสนุน เป็นฝ่ายค้านอิสระ นะไม่หนุนเขาก็จะมี310บวก40 350อันนี้เขาไม่กลัวใครละ
อืมอืม
เขาไม่กลัวใครละเพราะว่าถึงตอนนั้นวุฒิก็ไม่มาละ วุฒิก็ต้องประกาศว่าต้องเป็นกลางละมาไม่ได้
อืม
แต่ถ้ามันไปตามอย่างที่เราพูดเมื่อวานนี้เป็นซุปเปอร์โพลโอ้โหอันนี้สาหัส
ถ้าอย่างนั้นในทัศนะของคุณเผด็จวิเคราะห์เอาณวันนี้นะคะน่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่สำหรับเพื่อไทย เก้าอี้
ผมก็ให้อย่างประหยัดประหยัดนะ220 ถ้ารวมกับก้าวไกลก็น่าจะข้ามครึ่งแต่มันไม่ปลอดภัย
อื ม อืม
แต่มันได้ความถูกต้อง
อืม
แต่คราวแล้วเขาก็ได้มาแล้วความถูกต้องตรงนี้
อือฮึ
แล้ววันนี้ก็ไม่ได้แปลว่าเมื่อไปถึงตรงนั้นแล้วจะไม่มีการถอยหลังอีกเพราะรัฐธรรมนูญยังเป็นรัฐธรรมนูญฉบับเดิม
ค่ะ
นะก็ยังมีอาจจะมี คนบางคน
อืม
ถอยอีกเหมือนกัน
แท็กติกเช่นการยุบพรรคเนี่ยคุณเผด็จคิดว่าเขาจะงัดมาใช้ไหมคะ
มันต้องเป็นอำนาจเหนืออำนาจถึงจะยุบพรรคได้
อืม อือฮึ
คุณเป็นปุถุชนรุ่นเดียวกันคุณทำไม่ได้หรอก เพราะทำไปคุณก็กลายเป็นเป้าแล้วสิ่งที่ได้ไม่คุ้มกับสิ่งที่เสีย
อืม อืมอืม
แล้วก็กรรมการ7 คน 9 คนที่อยู่ตรงนั้นเขาก็ต้องมีความรับผิดชอบต่ออนาคตของพวกเขาเหมือนกัน
อืมค่ะ
เขาไม่ใช่พลทหารคุณจะสั่งซ้ายหันก็ขวัญหมดขวาหันใครไม่หันยิงเป้า
อืม
ถ้าในภาวะกฎอัยการศึกสั่งซ้ายหันไม่หันยิงเป้าให้ไปไม่ไปยิงเป้า ไม่ใช่แต่นี่พวกนี้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ
อืม อือฮึ
ทั้งนั้น
อืม
นะ ซึ่งอาจจะเอ็นเอียงได้เล็กน้อยแต่เขาไม่กล้าเอ็นเอียงแบบหัก เรียกแบบกับหลังหัน
อือฮึ
นะก็ตะแบงไปได้ก็อย่างที่ตะแบงกันอยู่
อืม ค่ะ
นะก็ทำได้แค่นั้นต้องมีเหตุผลอ้างอิงได้พูดถึงได้ แต่นี่เขาเอาแบบยุบพรรคเลยยุบพรรคใครอ่ะ
อืม อืม
ใช่ไหมยุบพรรคใคร ความรับผิดชอบต่อของเขาเองรุนแรงแค่ไหน
ค่ะ
นะคน9 คนจะรับคารนาอะไรและ9 คนก็ไม่ได้เห็นเป็นเอกฉันท์
อืม
นะมันก็จะเป็นเรื่องราว
คือถ้าเราย้อนเหตุการณ์กลับไปเมื่อปี 62 เนี่ยเราได้เห็นการยุบพรรคไทยรักษาชาติก่อนการเลือกตั้งและทำให้ตอนนั้นเนี่ยเพื่อไทยสลวนไปหมดเลยแล้วเราก็ได้เห็นการยุบพรรคอนาคตใหม่หลังการเลือกตั้งแล้วแล้วก็เกิดงูเห่าสะพัดกันไปหมดจนในท้ายที่สุดเสียงของรัฐบาลเนี่ยก็เกินครึ่งขึ้นมา
คือ62เนี่ยมันเป็น5 ปีหลังจากเป็นเผด็จการ แล้วอำนาจในฐานะ เป็นเผด็จการเนี่ยความมั่นคงแข็งแรงเนี่ยยังแข็งแกร่งอยู่มาก แล้ว คนยังไม่รู้คนก็ยังไม่มองไม่เห็นว่า ไอ้ตอนที่เป็น5 ปีของการเป็นเผด็จการ 100% เนี่ยมันไม่มีใครเอะอะได้ ทุกคนก็เงียบหมด อดทนไป แต่พอเข้ามาสู่การเลือกตั้ง62เนี่ยบรรยากาศมันเปิดมาครึ่งทาง ความเดือดร้อนมันก็พรั่งพรูให้คนเห็น นะว่างานนี้ทำไม่ได้ความแตกแยกก็เริ่มเกิดขึ้น นะเพราะเมื่ออำนาจที่มันกดทับอยู่มันเบาลง
ค่ะ
ทุกอย่างมันก็เริ่มดิ้นรนเคลื่อนไหว
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเรา62เนี่ย มาเทียบกับ66เนี่ย
อืม
มันไม่สามารถจะเทียบกันได้ในแทบทุกสูตรเลย
อืม
นะ ไม่ว่าบัตรเลือกตั้งใบหนึ่งกับ2 ใบ
อ่าก็คนละระบบแล้ว
นะคนทำให้เกิดบัตร2 ใบก็คือคุณประวิตร
อ่า
คนที่ขวางก็คือประยุทธ์
อ่า
นะฮะหลังจากนั้นคุณประวิตรก็บอกว่าคนนั้นปฏิวัติ
ใช่
ผมไม่ได้ทำผมไม่รู้เรื่องในจดหมายก็มีว่าผมก็ไม่รู้เรื่อง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
เขาให้ไปทำก็ทำพี่ช่วยน้องธรรมดา
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ได้มีการเตรียมการเพียงพอสมควร
อืม
ที่จะยืนให้ห่าง จากการเป็นสามปอ ของคุณประวิตร
อืม อืม
แล้วครั้งหนึ่งเนี่ยในชีวิต คุณทักษิณก็เป็นคนตั้งคุณประวิตรเป็นผบ.ทบ.
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้จะเป็นไม่ได้หรือถ้าเขาจะตั้งคุณประวิตรเป็นนายก
ที่เคย แต่เคย
แต่ว่าแน่นอนคนอีกฝั่งหนึ่งต้องพยายามจับเขาผูก ให้เขาไปผูกกันเพื่อจะดึงว่าการผูกติดเพื่อไทยกับคุณประวิตรเนี่ยจะทำให้พรรคเพื่อไทยไม่แลนสไลด์
อืม
เขาพยายามกันทุกวิถีทาง
อืม
ที่จะทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้น
อืม
แต่ในทางลึกแล้ว ผมคิดว่าทาง เพื่อไทยก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
อืม
ก็ปฏิเสธไปสิ
อืม
แต่ทันทีที่ไม่แลนสไลด์เขามีข้ออ้างที่จะต้องสร้างประเทศ สร้างรัฐบาลเหมือนกันเมื่อไม่แลนสไลด์ก็แปลว่าประชาชนไม่ได้ให้เขาเป็นรัฐบาลคนเดียว
อืม อืม อืม
ประชาชนเลือกเข้ามาเป็นใหญ่เป็นพวกมากแต่การจะไปตรงนี้ไม่ได้เพราะมันมีวุฒิสมาชิก250ค้ำอยู่ก็ต้องไปพึ่งคุณประวิตร
อืม
แล้วคุณประวิตรก็ไม่ใช่คนปฏิวัติ
อืม
คุณประวิตรคนให้มีบัตร2ใบ แล้วคุณประวิตรก็ทำให้รัฐบาลนี้อยู่ได้มาแล้ว คณะปฏิวัติกับรัฐบาลอยู่กันมาได้แล้ว8 ปี ถูกไหม เหตุผลที่จะช่วยให้คุณ ประวิตรเป็นนายกเต็มปากเต็มคำ
อืมแม้ว่าตัวเองจะได้เสียงอันดับหนึ่งก็ตาม
อันดับหนึ่งแต่ตั้งไม่ได้นี่ มันตั้งไม่ได้มันต้องมีตอนนี้พอตั้งได้250ความมั่นคงอยู่ไหนอ่ะ
อืม อืม
ก็เลยเมื่อ 250ยังอยู่แล้วเขาไม่เอาด้วย
อืม
ถ้าเอาคนประวิตรก็ผ่าน
อืมฮึ
ถึงวันนั้นพรรคแรกบอกเมื่อประชาชนไม่ให้เขามา แลนสไลด์เพื่อจะเอาให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายก เขาก็ต้องทำเงื่อนไขของระบบประชาธิปไตย
อืม
คือก็ต้องหาคนที่เหมาะสมสมควรและมีเสียงเพียงพอและได้รับการสนับสนุนจากคนจำนวนมาก ก็มีจารมีความเป็นพรรคเพื่อไทยก็อาจจะเข้าไปสนับสนุนก้าวไกลอาจจะบอกขอสนับสนุนแต่ไม่ร่วมรัฐบาล
อืม
ใช่ไหมฮะ พรรคประชาธิปัตย์ถ้าป้อมเป็นประชาธิปัตย์ก็ไม่ปฏิเสธ เขาก็อยู่กันมาแล้วต้องหลายสมัย ก่อนปฏิวัติก็อยู่กันมาแล้วถ้าป้อมเป็นประชาธิปัตย์50
เออ
คนก็เอาด้วย
แต่ประชาธิปัตย์เขาจะมารวมกับเพื่อไทยได้เหรอคะ
ไม่ได้รวมเพื่อไทยเขาอยู่กับเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแต่ว่าคนเป็นนายกคือป้อม
อื
ไม่ใช่ประชาธิปัตย์เป็นหรือเพื่อไทยเป็นเนี่ย
ม อืมแต่ร่วมรัฐบาลกันได้คิดว่า
ไม่มีปัญหา
ซึ่งในขณะที่ภูมิใจไทย
เขารวมกับเผด็จการได้เขารวมกับแผงเลือกตั้งไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไร
ซึ่งในขณะที่คุณเผด็จมองว่าภูมิใจไทยรวมกับเพื่อไทยไม่ได้
ไม่ได้เพราะเขามี
<laughs>
ความแตกแยกมีบาดแผลกันไปเขาเป็นฝาแฝดที่ทะเลาะกัน
แต่ประชาธิปัตย์ก็เคยมีบาดแผลกับเพื่อไทยไหมคะ
ไม่มีวันนี้ไปปัดไปก็ไปนี่ไปกับป้อมยังได้ไปกับประยุทธ์ได้แล้วทำไมจะไปกับ อุ๊งอิ๊งไม่ได้
อืม
ทำไมจะไม่ได้
กรณีในอดีตเป็นรอยร้าวกันไหมคะ
ไปปัดไม่เหมือนเก่าแล้ว
อ๋อในเวอร์ชันคุณจุรินทร์ใช่ไหมคะ
ไปปัดเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปแล้วถ้าไปปัดเป็นอย่างเก่าก็ไม่มีวันนี้ ถ้าวันนั้นไปปัดปฏิเสธอยู่กับมาร์ค
อืม อืม
วันนี้เขาไม่ได้พูดตัวเลข50ก็พูดตัวเลข 80 100หรืออาจจะเข้าไปแทนที่คนอีกหลายตัว
อืม
หลายพรรค
ค่ะ
ถ้าไปอยู่กับมาร์ค คือไม่ร่วมรัฐบาล
อืม
รัฐบาลก็อยู่ไม่ถึง4 ปีอยู่ดี
อืม
ไม่ถึง4 ปีอยู่ดี แต่เพราะวันนั้นเขามาด้วยเหตุผล มากมายมหาศาล ทั้งที่พูดถึงได้กับพูดถึงไม่ได้
อืม ค่ะ
ที่ทำให้เขาต้องไปอยู่กับรัฐบาลเพื่อคุณชวนจะได้เป็นประธานรัฐสภา
อืม
ถ้าวันนั้น ฝั่งรัฐบาลวันนี้วันนั้นถ้าไม่ให้คุณชวนเป็นประธานรัฐสภาประชาธิปัตย์ก็ไม่ร่วมรัฐบาล
อืม งั้นยิงตรงเลยป้อมกับตู่ใครมีโอกาสเป็นนายกคะคุณเผด็จ
ตู่ลืมไปเลย
ตู่ลืมไปเลย
ลืมไปเลย นอกจากมีข้อมูลใหม่
มาแนวคุณสมศักดิ์เลยนะคะ
ไม่ใช่ข้อมูลใหม่มันเกิดในยุคของท่านประมาณ ป๋าเปรมยุบสภาเลือกตั้งเสร็จ ก็รวมตัวกันคุณประมาณก็จะเป็นนายก
อืม
แต่หลังจากที่กำลังเบ็ดเสร็จเรียบร้อยก็มีข้อมูลใหม่มาก็เอาคุณเปรมกลับมาที่เดิม
อ่า อ
มันกลายืเป็นรีบมาของข้อมูลใหม่
ม อืม
นะแต่นี้วันนี้ถ้าคุณประยุทธ์ เมื่อพรรคเพื่อไทยล้มเหลวในการแลนสไลด์ การจัดตั้งรัฐบาลมาจาก พวกพันธมิตรหลายพวกหลายคลุกกันขึ้นมาเป็น นะ ถึงวันนั้นพรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชารัฐกับพรรครวมไทยก็อยู่ในการเกมรัฐบาลใหม่ด้วยกัน ข้อมูลอาจจะมาใหม่ข้อมูลใหม่มาให้คุณประยุทธ์เขาเป็นต่อ ทุกคนก็ต้องครับผม
อืม แปลว่าถ้าวัดกันสองลุง
ซึ่งผมไม่เชื่อว่ามีแล้ว
อืมอืม ดับฝันลุงตู่ไปเลย
ผมว่าลุงตู่ก็รู้ตัวอยู่
ก็เลยหมองๆหน่อยนะคะช่วงนี้
ก็ ท่านเป็นคนไม่หมองง่ายอยู่แล้วเพราะท่านเป็นคนไม่ได้คิดอะไรมากมาย
อ๋อจริงเหรอคะ
ถ้าเป็นคนคิดมากมายท่านต้องคิดออกเยอะกว่านี้เยอะ
อ๋อ อ๋อเป็นคนไม่คิดเยอะ <laughs> ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเพื่อไทยแลนด์สไลด์อันนี้สมมุตินะคะทีนี้3คน
คนไม่คิดเยอะ ครับ
ใครจะเป็นตัวชิงคะ ใน 3แคนดิเดต
วันนี้ท่านใช้เกษมหรือใช้สิริใช้เกษมใช่ไหม
ชัยเกษมค่ะ
ใช้เกษมท่านเป็นพลป่วยไปแล้ว
ใช่ใช่
นะก็โอเคจบไป
อ่า
นะเพราะคนที่มาทำงานแบบนั้นน่ะแล้วอยู่ในภาพนั้นหนึ่งท่านอาจจะพอใจที่อยู่ที่จะป่วยแล้วเลิกด้วย
อ่า <laughs> ใช่
นะท่านอาจจะพอใจด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่
อันที่สองก็มาถึงคุณเศรษฐาคุณเศรษฐานะป้องกันตัวแต่แรกเลยว่าจะไม่เป็นนายก ป้องกันตัวแต่แรกเลย
อืม
โดยการบอกว่าผมต้องเป็นCEO และตำแหน่งเดียวผมต้องการคือนายก
อืม อืม
นั่นเป็นการปฏิเสธ แต่แรก
อืม
ไม่เพราะอยากไม่ใช่เพราะอยากเป็นแต่เพราะไม่อยากเป็น เพราะไม่อยากเป็นถึงพูดคำแบบนี้ออกมาในพรรคนี้
อืม อืม
ไอ้คำประโยคแบบนี้มันพูดในพรรคอื่นพอได้แต่พูดในพรรคเพื่อไทย
อืม
ไม่ได้อันนี้คือคำปฏิเสธว่าไม่เป็น
อืม
แล้วก็ผมขอเป็นแค่นายกอย่างเดียวตั้งผมกระทรวงไหนผมก็ไม่เอา
อืม
เพราะผมเป็นนายกก็เป็นที่ปรึกษา
อืม
โอเคจบที่ปรึกษานี่ ไม่มีคดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ถูกไหม
อืม
ตรงนี้วันนี้พรรคใน3คนก็เหลือคนเดียวคืออุ๊งอิ๊ง
อืม
ทีนี้ถามว่า ถ้ามันจำเป็นแลนด์สไลด์จริงๆก็ปฏิเสธไม่ได้ต้องให้เธอเป็น
อ่า
มันปฏิเสธไม่ได้เลย
เพราะถ้าคะแนนมาท่วมท้นขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ฮะมันขนาดนั้นแล้วก็แต่ถ้ามาไม่ถึงอ่ะเป็นไปตามไอ้ซุปเปอร์โพล อุ๊งอิ๊งก็ต้องถูก save ออกข้างนอก
อืมอืม
เอาไปแข่งกับประยุทธ์ประวิตรไม่ได้
อืม
นะพอแข่งประวิตรภูมิใจไทยก็ ภูมิใจไทย ทัพสองก็อาจจะไม่เอา
อืมอืม
ใช่ไหม มีคนไม่เอาหลายคน
อืมอืม
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ก็ของใหม่ก็ที่เห็นขึ้นก็คือ ซุปเปอร์โพล
ค่ะ
บังเอิญซึ่งมันไปใกล้เคียงกับ โผของความสายบางคนบางคงด้วย
จริงเหรอคะ โอ้
ไปใกล้เคียงกันด้วยก็ไม่รู้ว่าหนึ่งมาจากรากฐานเดียวกันไหม สองเป้าหมายเดียวกันหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ
นะอันนี้เราก็ไม่สามารถจะเข้าไปถึงจุดนั้นได้
อืม
นะเพราะว่าการจะทำให้เกิดกำลังสนับสนุนที่มันท่วมท้นถ้าว่าพระท่าบอกว่า เพื่อไทยจะแลนสไลด์ข้าราชการทั้งหลาย ก็จะแห่ไปหนุน
อืม
พวกนักลงทุนทั้งหลายแหละก็จะลงไปหนุนไปช่วย
อืมอืม
แต่พอออกไม่แลนสไลด์ปั๊บโอกาสจะไม่เป็นรัฐบาลมีไหมพวกนี้ก็จะถอยออก
อืม อ่า
เงินทองเงินที่จะไปหนุนก็ไหลออกก็ถอยออก
อืม
นะเพราะว่าพวก ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ย มันดูหลักฐานมันก็ว่าช่วยแล้วได้อะไร
ค่ะ
ใช่ไหม
ถ้าอย่าง
เพราะฉะนั้นไอ้โพลนี้ก็มีผลในการทำให้เกิด การชะงักงันของการ
จะแลนสไลด์
ส่งกำลังบำรุงให้กับพรรคเพื่อไทย
อืมถ้าอย่างนั้นทัศนะของคุณเผด็จณวันนี้รูปร่างหน้าตารัฐบาลเนี่ยจะประกอบด้วยพรรคอะไรบ้างคะ
วันนี้ถ้าให้ผมชี้มีอยู่สองคนนั่นเองประวิตรกับอุ๊งอิ๊ง
มีสองพรรคเองเหรอคะ
มีสองคนที่จะได้เป็นนายก ถ้าไม่มีเหตุการณ์ข้อมูลใหม่
อ๋อ อืม แต่ถ้าแบบรัฐบาลหน้าตาจะมีพรรคไหนบ้างเนี่ยพอจะ คาดการณ์ได้ไหมคะ
คือเพื่อไทยวันนี้เขาถอยไม่ได้แล้วที่ต้องเป็นรัฐบาล
อืม
เพราะว่าประชาชนให้เขาเป็นที่หนึ่งเพื่อให้เขาแก้เรื่องเศรษฐกิจ
ค่ะ
และเขาก็อยากแก้เศรษฐกิจ พอเขาไปดูแลความมั่นคงเขาจะไปรบก็ต้องไปรบกับฝ่ายความมั่นคงอีกในอนาคต ปัญหาก็จะปวดหัวใหม่ ก็ให้คนที่เขาเชี่ยวชาญเป็น
อืม
security ให้เขาดูแลเรื่องพระชองหอไป
ค่ะ
ใช่ไหมก็ให้พวกสีเขียว
อืม
ชุดเขียวเนี่ยนะก็ดูแลไปความมั่นคงถ้าภาคกับภาคพระคุณผมไม่เกี่ยว
<chuckles>
นะแต่ถ้าเขาไปจัดแจงเรื่องความดูแลตำรวจทหารโยกย้ายแต่งตั้งปวดหัวอีก
อืมอืม
ผมก็เชื่อว่ามันมีบทเรียนเพียงพอแล้วอย่าลืมว่าพรรคเพื่อไทยวันนี้ไม่ใช่คุณทักษิณคุณทักษิณอาจจะมีความกล้า อาจจะมีอาวุโส อาจจะมีความเชี่ยวชาญในเกม
อืม อืม
ก็ยังแพ้เลย
อื
แล้วอุ๊งอิ๊งอะ
ม อืม ถ้างั้นมองข้ามช็อตไปถึงประธานสภาเลยดีกว่านะคะพอมีใครที่จะเข้าตาบ้างคะคุณเผด็จคะ
คือประธานสภามีบทบาทสำคัญมาก นะเป็นคนที่นำเรื่องจากรัฐบาลนำเรื่องจากสภาขึ้นไปทูลเกล้า เป็นคนสุดท้ายที่จะส่งเรื่องและรับลงมา
อืม
นั้นเพื่อไทยเนี่ยเขาให้คนอื่นไม่ได้แน่ในฐานะพรรคใหญ่
อ๋อก็ต้องเอาไว้เอง
เขาลองเอาไว้เองทีนี้พอเอาไว้เอง
อืม
วันเนี้ยเขาเอาหัวหน้าคนที่หนึ่งคนหัวหน้าเก่าๆไปไว้ที่ปฏิริษี1-2 อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
หัวหน้าพรรคไม่ได้อยู่ในเก้าอี้นายก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่ความเป็นหัวหน้าพรรคมีอยู่และหัวหน้าพรรคที่เป็นทำให้พรรคโตเป็นหมายเลขหนึ่งด้วย
ใช่ใช่
หรือแลนด์สไลด์ได้ด้วย
อืม
ตำแหน่งที่เหมาะสมกับหัวหน้าพรรคเขาก็คือตำแหน่งประธานรัฐสภา
อ๋อ
ถ้าคุณไม่ใช่นายก คุณก็ต้องเป็นประธานรัฐสภาถึงจะใกล้เคียงกัน
อันนี้หมายถึงคุณหมอชลน่าน
ใช่
อ๋อ
ก็ไม่มีมันเป็นทางที่มันถูกเลือกแล้วล็อกแล้วอ่ะ
แล้วอดีตรองประธานสภาคนที่หนึ่งอย่างคุณสุชาติตันเจริญล่ะคะ
ก็คุณชาติพูดไกลๆมาแล้วตอนนี้ใครไปคุยบนเวทีแล้วคนไปพูดเรื่องเชิญท่านรองประธาน รัฐสภามาโอ้ยคุณจะให้ผมอยู่ตรงนี้อีกเหรอ
<chuckles> ให้เป็นรัฐมนตรีบ้างก็ได้อะไรประมาณนี้นะ
โอ้ยผมอยู่นี่แปลว่าหนึ่ง เขารู้ว่าเขาไม่ได้เป็นประธานรัฐสภา
รู้หรือไม่อยากคะ
รู้
อ๋อ
ก่อนไปรู้ตั้งแต่ก่อนไปแล้ว
อ๋อ
รู้ตั้งแต่ก่อนไปแล้วของพวกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วไปตกลงกันทีหลังตกลงกันก่อนแล้วค่อย
อ๋อ
มันไม่ใช่คุมถุงชน
ว่าจะแบบให้อะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ ผมได้อะไรผมไปได้อะไรเท่าไหร่อะไรว่ามันืไปแล้วก็ผมเชื่อว่า
อ ม อืม
เขาก็อาจจะได้เป็นกระทรวงสำคัญ
อืม
กระทรวงใหญ่ เกรด B นะเกรด A ก็พวกความมั่นคงเอาไปส่วนหนึ่ง พวกบริหารเศรษฐกิจเอาไปส่วนหนึ่งก็อยู่ในกระทรวงกลางๆอาจจะเป็นกระทรวงแรงงานอะไรทำนองเนี้ยคุณต้องศักดิ์แกก็อาจจะไปยึด
อืม อืม
เกษตรไว้แล้ว
อืม
คุณป๊อกก็อาจจะไปยึดทรัพยากรไว้แล้ว นะ
อืม
ก็ คุณสนธยาคุณปลื้มก็ต้องมีตำแหน่งอยู่แล้วกระทรวงเก่าหรือใหม่ก็ยังไม่รู้
อืม อืม
นะฮะ ส่วนกระทรวงพลังงานก็ต้องเป็นฝั่งเสร็จก็ต้องเป็นขายใหญ่ของฝั่งพรรคเพื่อไทยเขาลงมา กลาโหมก็ต้องฝ่ายความมั่นคงอาจจะ ให้คนอื่นดูแลไป คมนาคม ถ้าภูมิใจไทยมาต้องเอาคมนาคมเลยไม่มาเอาไม่ให้ไหมทักษิณ พรรคเพื่อไทยจะให้คมนาคม ภูมิใจไทยไหม โอ้ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่าทุกวันนี้
โอ้ ไม่ได้นะ อา ไม่ได้
เรียกว่า ลดน้ำหนักอ้วนจนลดน้ำหนักไม่ได้อยู่แล้วภูมิใจไทยอะนะเพราะนั้นเนี่ยภูมิใจไทยจะเป็นใคร
อื มใช่ อืม
เพื่อไทยเอาใครมานั่งคมนาคม ก็ต้องไปดู
อืม
นะคนสำคัญอันดับ
อืมอืม
ลำดับตรงไหนระดับไหนถึงจะได้นั่งตรงนั้น นะก็ว่ากันไป
อืมอืม ทีนี้เหลือเวลาอีกประมาณ10นาทีจะชวนคุณเผด็จคุยเรื่องค่าไฟหน่อยค่ะตอนนี้เนี่ยอื้อฮือ มันพุ่งกระฉูดเหลือเกินจนเป็น viral เลยนะคะสำหรับค่าไฟแพงเนี่ย
ค่าไฟเนี่ยคือปัญหาละของพรรคเพื่อไทย
อา
เพราะบุคลากรที่ควบคุมความทำให้เกิดไฟฟ้าแพงวันนี้
ค่ะ
ก็มีความใกล้ชิดกับพรรคเพื่อไทย
อื
ใกล้ชิดกับ
ม
รวมไทยสร้างชาติ
ด้วย
ใกล้ชิดกับพลังประชารัฐด้วย
ก็หลายพรรคเลย
ฮะ คือคุณสารัตน์เนี่ยจะเป็นปัญหาของพรรคเพื่อไทยในการลดค่าไฟฟ้า
อ๋อ
เพราะว่าการที่มีพลังงานทดแทนมากจนเกินความจำเป็นเราอยู่กันสองคน
อืม ค่ะ เปิดไฟทั้งบ้านเลย
มีห้องห้องเดียวก็พอละอ่ะ
อืม
บ้านหลังใหญ่หน่อย แต่วันนี้คุณไปปลูกบ้าน 7-8 หลังแล้วเราอยู่แค่สองคนเนี่ย
อืม
ก็เหมือนไฟฟ้าทดแทนนะคุณคิดว่า
อาเกิน
จะมีประชากรเพิ่มขึ้นก็ปลูกบ้านรอไว้ ปรากฏว่าไม่มีใครมาบ้านเหลือแต่คุณต้องเสียค่าดูแลรักษา คุณก็ไปเบิกกับใคร เบิกกับเจ้าของบ้าน
อือฮึ
เจ้าของบ้านคือประชาชน เนี่ยแล้วไปทำไฟฟ้าทดแทนซะ มากมายวันนี้ เครื่องจักรที่มีอยู่ปิดไปก็ปิดเกือบครึ่ง เพราะไฟฟ้ามันไม่ต้องการคนไม่ได้ใช้มากอย่างเก่า
อืม
นะปัญหาก็เลยมาเยอะแยะไปหมดเพราะนั้น
อืม
วันนี้พรรคเพื่อไทยก็พูดไม่ชัดเท่าไหร่เรื่องการไฟฟ้า แต่ก้าวไกลพูดได้เต็มปากเต็มคำ
อา อืม
นะแต่วันนี้ถ้าก้าวไกลร่วมรัฐบาลให้คุมพลังงานไฟฟ้าถูก
เหล่า
1,000,000%
อา
เพราะเขาไม่ยอมแน่
อืม เหล่านี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อคะแนนความนิยมของเพื่อไทยไหมคะไม่ว่าจะเป็น
ก็ให้เพื่อไทยพูดชัดๆออกมาคำว่า
อา
ปัญหาไฟฟ้า ต้องแก้ให้ประชาชนได้ใช้ราคาถูก
อืม
โดยวิธีไหนก็ตามแต่วันนี้มันมีถูกกลไกมันถูกสร้างขึ้นจะกลายเป็นว่า
1 2 3 4ว่ามา
เหมือน BTS อ่ะ มันถูกสร้างคล้ายๆกัน กับไอ้ ไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ค่ะ
ถูกสร้างคล้ายๆกันกลายเ
อืม
ป็นดินพอกหางหมู
อืม
ทำให้ทุกอย่างมันเป็นไปได้และค่าไฟฟ้ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม
ในชีวิตประจำวันของประชาชนนะ
ค่ะ
แล้วเขามีอำนาจเด็ดขาด ในการที่ต่อสู้กับใครแต่ก็ตามที่ไม่จ่ายตังค์ให้เขาเขาจะปิดถอดหม้อ
อืม
ตัดไฟ
อืม
นะเขามีเครื่องมือเพราะนั้นมันเป็นความเดือดร้อน ยิ่งกว่าความหิวโหยนะ
ค่ะ
ความหิวคุณยังอดได้นะแต่ไฟฟ้าเนี่ยถ้าคุณขาดไปคุณก็ต้องจุดเทียนนั่นเอง
อืม
เนี่ย อันนี้เป็น
เพราะ
เรื่องที่จะทำเป็นเรื่องของหลักการต่อสู้ในอนาคตเนี่ยเรื่องของไฟฟ้าเนี่ย จะมีการต่อสู้อีกเยอะ
เพราะว่าเห็นในโลกโซเชียลเนี่ยมีการพูดทำนองว่า ถูกเสนอในยุคอดีตนายกทักษิณถูกเซ็นในยุคอดีตนายกยิ่งลักษณ์แล้วก็ต่อสัญญาโดยยุคพลเอกประยุทธ์ เกี่ยวกับเรื่องเนี่ยสัญญาที่มีการผลิตเกินกำลังที่ประชาชนต้องการแล้วมันก็เลยผูกพันผูกมัดกันมาแบบนี้
ก็เป็นเรื่องที่ อธิบายอย่างที่ได้ เรียนไว้แล้วว่าเป็นเรื่องหนักอกของพรรคเพื่อไทย
อืม อืมอืม
ที่จะพูดเรื่องนี้
อืม
แต่เป็นเรื่องที่ก้าวไกลยินดีปรีดาที่จะพูด
ค่ะ
ขณะที่พรรคทั้งหมดที่เหลืออยู่อ้อมแอม
อืมอืม
พรรคที่จะพูดเรื่องนี้ได้อีกพรรคหนึ่งก็น่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์
พูดได้ใช่ไหมคะ
ก็น่าจะพูดได้แต่เขายังไม่พูด
อืม
คือ มันมีอยู่ว่าเงินดีงานเดินเงินเกินงานวิ่งเงินนิ่งงานหยุดเงินสะดุดงานชะงักเงินชักงานถอยเงิน
อ่า
น้อยงานรวนเงินป่วนงานเกเงินเกงานกายเงินหาย งานยุ่งเงินถุงงานถังเงินดังงานดีเงินมีงานเจริญ
โอ้โหสุดยอดเลย
มันเรื่องเกี่ยวกับเงินทั้งนั้น
อืม
ใช่ไหมมันเกี่ยวกับเงินทั้งนั้นเพราะนี้ ไม่มีเงินสักอย่างทุกอย่างก็ถอยให้
อืมอืม
ใช่ไหมอย่างที่ได้พรรณนามาเมื่อกี้นี้
อืมนอกจากเรื่องค่าไฟแล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันอย่างเช่นเรื่องของการแจกเงินดิจิ t a ลวอลเล็ตอันเนี้ยบ้างก็มองว่า เป็นการสร้างกระแสที่ดีกับเพื่อไทยแต่บ้างก็มองว่า มันก็เป็นอีกมุมลบเหมือนกันเออ
ถ้าคุณใช้เงินไป10 ล้านล้านในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แล้วประชาชนมีอยู่แค่นี้ได้มาแค่นี้ เงินทั้งหมดที่เขาจะให้เป็นเงินดิจิทัลเป็นเงินแบบไหนก็ตามแต่ มันลงไปที่ประชาชนนะ
ใช่
ประชาชนได้เงินไปแล้วเขาเก็บไว้ไหม
ใช้สิคะ
ใช้สิครับ
เพราะว่าถ้าไม่ใช้เขาก็คืนรัฐนะคะ
เมื่อเขาไปใช้นะฮะมันก็ใช้ตูมไป
<laughs> อืม
มันก็เกิดภาษีเกิดการหมุนเวียนต่างๆมัน
อืม อืม
เราเคยเห็นรถเสียไหม
ค่ะ
แล้วเขาดันรถเนี่ยเห็นไหม
ใช่
ดันรถแล้วก็ใส่เกียร์ให้ติดใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
เอาแรงคนเนี่ยดันให้เครื่องยนต์มันติด
อืม
มันคือนี่คือเหตุผลละ
อืม
แต่มันก็ยังดีกับเอาเงินไปผันทำถนนปลอดฝุ่นยุคคุณอภิสิทธิ์
อืม
นะภูมิใจไทยขอทำถนนปลอดฝุ่นหลายหมื่นล้าน
อืม
นะฮะ
อืม
อันนั้นไม่มีใครได้นะฮะ
ใช่
แล้ววันนี้ฝุ่นเห็นยัง
ใช่
มันปลอดไหมหนักกว่าเดิม
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ เรื่องเงินดิจิทัลเป็นบาดแผลที่พรรคอื่นๆตกใจเพราะว่าทำให้คะแนนเขาหายไป
อืม
ทุกคนอยากจะได้เงินหมื่นหลังการเลือกตั้ง
ค่ะ
แต่นี้ จะใช้เหตุนี้ ในการทำให้คนผิดหวังเหรอ
เออ
แล้วใครอยากทำ
อืม
มีพรรคไหนประกาศว่าเรื่องนี้จะยกเลิกถ้าเขาได้เป็นรัฐบาล
อืม
ขอให้มีสักพรรค
<chuckles>
นะ ผมจะยกเลิกเรื่องนี้แน่นอนถ้าได้เป็นรัฐบาลแล้วดูที่ได้เป็นไหม
อืมค่ะเพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ก็ต้องรอดูกันไปยิ่งโค้งสุดท้ายอาจจะมีหมัดเด็ดอะไรยังไงที่พลิกกันได้ก็ได้นะคะต้องติดตามแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิภาณขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับครั้งนี้สวัสดีค่ะ